ปักให้เลยค่ะ แล้วก็ ลงทะเบียน ใส่รหัสแนะนำ F5 รุ่งทิพย์ไปหยิบนะคะ สินค้าทดลองฟรี คอลลาเจน จากเกาหลีเรื่องของผิว สนใจนะคะ ก็หยิบฟรีได้ค่ะ และรู้ว่าแอปช้อปปิ้งนี้สามารถสร้างรายได้ เราก็ไปเรียนรู้ฟรีนะคะ สนใจก็ไปที่รูป โปรไฟล์ครูกระแตได้เลยค่ะ ลงทะเบียนฟรี เรียนฟรีนะคะ ย้ำว่าเรียนฟรี ย้ำว่าลงทะเบียนฟรี ย้ำว่าแจกฟรีค่ะ โอเคไหมคะ ย้ำเลยนะคะ ใครที่อยู่ในไลฟ์สดขอบคุณนะคะ ขอบคุณของขวัญนะคะ ตอนนี้อยู่นอร์เวย์ค่ะ นี่ค่ะ อยู่นอร์เวย์นะคะ อยู่นอร์เวย์ อยู่แถวๆสวน สาธารณะ ทีนี้ แดดเขาจะกลางวันจะแรงนิดนึงเนี่ยค่ะ พี่กรณ์ดูการทำงานของกระแตได้นะ ไปดูวิธีการทำงาน แล้วก็ไปหยิบมาทานดูก่อน ดูวิธีการทำก่อน ทำได้เราก็ลุยเลย ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้รู้ว่าการโหลดแอปช้อปปิ้งที่ชื่อดรอปริชมันโหลดฟรีอยู่แล้ว ลงทะเบียนก็ฟรี